เดียวจะขึ้นไหมลมแม่งแรงจริงไปติดก็เราหมดได้ไหมเนี่ยจับไปเราโอ้โหแม่งดื้อเลยลมแรงต้องปล่อยเลยพี่นี่ปล่อยไปเลยนะมันมันยังมาคันข้างในปล่อยไปเผื่อมันไหม้ก่อนอากาศไม่ได้อะไรผมว่าน่าจะได้นะไฟแรงโคตรอ่ะ ไม่แล้วเร็วเดี๋ยวไหมนะปล่อยขึ้นสูงเลยวะป,ปล่อยไปเลยเฮ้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 ยนั่นเลยไม่ขึ้นน้องมันต้นองผ่าอากาศปล่อยไปเล่เชื่อมไม่ใช่หรอกผ่านเลยผ่านละตัวปล่อยแล้วนะคือแล้วพี่คือแล้วปล่อยไปเลยปูกไม่ขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลยเฮ้ย <c oughs> พี่เร็วไม่ใช่หรอกมันยังมันยังมันยัง thở อากาศไม่ได้ไงมันยัง t อ ở อากาศไม่ได้ปล่อยไปพี่แจ็คปล่อยไปปล่อยยังไงมันโหดเหมือนไม่มีอะไรเลยโอ้ยงไงว่าพี่แจ็คไม่เลยครับปล่อยดีปล่อยเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไปเฮ้ยอุ้ยอ้อมเฮ้ยอ้ยขึ้นไป เอยกาวีแจ็คอกาวแจ็คเลยเทม่โเอ้โหพี่จขึ้นนอนแพ่รยานตัวตัวใส่ยา เฮ้ยโอ้ยเจนน่าอะไรวะโทรศัพท์แจ็คไม่ง่ายเหรอลมมันแรงผมคิดไงกับการครั้งนี้ครับวงลามันแรงมากมันแรงเอาแล้วใครใครจะเสียกันโอ้ยโอ้ยโอ้พัดเดียว